สวัสดีครับวันนี้นะครับคลินิกห้องน้ำจากช่างส้วมในตำนานนะฮะ เข้ามาเปลี่ยนวาล์วนะก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นนะเครื่องทำน้ำร้อนตัวนี้ใช้จุดเดียวคือซิงค์ล้างจานนะครับ เราก็จะแก้ไขปัญหาด้วยการนี่ ใส่วาล์ว3ทางนะฮะฝั่งหนึ่งเป็นน้ำเย็นเข้ามาที่เครื่องนะอีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำเย็นไปที่ตัวก๊อกนะฮะแล้วก็เอาน้ำร้อนที่ออกจากเครื่องมาพ่วงกับสายน้ำร้อนของตัวก๊อกก็คือสายสีแดงนะฮะ โอเคหลักการง่ายๆนะฮะ สำหรับก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นไม่ว่าจะเป็น shower อาบน้ำก๊อกอ่างล้างหน้าก๊อกซิงค์ล้างจานนะค่าโรงงานที่เขาตั้งมาดูเห็นไหม จะสังเกตเห็น ฝั่งขวาจะเป็นน้ำเย็นเส้นสีน้ำเงินนะฮะฝั่งซ้ายจะเป็นน้ำร้อนเส้นสีแดงนะฮะโอเคเราก็ประกอบให้ถูกเส้นให้ถูกสายนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูตัว หัวก๊อกนะฮะมันถ้าเป็นก๊อกผสมมันก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะถ้าเปิดตรงกลางก็จะเป็นน้ำอุ่นนะฮะ ก็บิดมาฝั่งขวาสัญลักษณ์สีน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเย็นนะฮะบิดมาฝั่งซ้ายสัญลักษณ์สีแดงก็จะเป็นน้ำร้อนนะครับนี่คือหลักมาตรฐานค่ามาตรฐานจากโรงงานที่เขาประกอบมาตั้งแต่แรกนะมันมีลูกค้าบางท่านที่เขาไม่เข้าใจนะฮะก็คือดู ฝั่งเนี้ยเป็นหลักก็คือดูสัญลักษณ์สีแดงเนี่ยเป็นหลักซึ่งจริงอ่ะไม่ใช่ต้องดูตัวนี้นะฮะ เนี่ยก็คือบิดมาฝั่งนี้อันนี้สีแดงก็เป็นน้ำร้อนนะฮะ อยู่ตรงกลางก็เป็นน้ำร้อนน้ำเย็นผสมกันก็เป็นน้ำอุ่นนะฮะจริงๆมันเป็นค่ามาตรฐานที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนสรุปง่ายๆคือ ขวาเย็นซ้ายร้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นก๊อก shower อาบน้ำนะฮะเราหันหน้าเข้าตัว shower เนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นน้ำร้อน ฝั่งขวาจะเป็นน้ำเย็นเสมอนะครับหลักการแค่นี้ครับง่ายๆครับไม่ต้องงงนะครับลูกค้าครับ <laughs> โอเคอันนี้ต้องอธิบายให้ลูกค้าเขาเข้าใจแล้วก็รับทราบเพราะว่าบางทีเขาเข้าใจผิดว่าเอ้าบิดมาฝั่งนี้ทำไมมันไม่เป็นน้ำร้อน บิดมาฝั่งนี้ทำไมมันไม่เป็นน้ำเย็นซึ่งหลักการความเป็นจริงคือ ขวาร้อน ซ้ายเย็นเอ้ย ขวาร้อนเอ้ยขวาเย็นซ้ายร้อนนี่คือหลักการง่ายๆนะครับโอเคเรียบร้อยครับจบครับ สวยงามครับ